เอออายอายอาย นี่ นี่ ดับธรรมดาโลกไม่จำ นะ
ได้ไหมเนี่ย
ได้ โอ้โห เลยเหรอ เฮ้ย
อีกนานว่าไฟจะมอดเนี่ย
นี่ไง เรียบร้อย เลี้ยงตัวบนไม้กระดาน ขึ้นได้ไหม เพิ่มความยากเข้าไปอีกครับ
ไป ไม่ต้องมองมืออาชีพ ไม่ต้องมองด้วยไม่มองด้วย
อันนี้โต๊ะของจริงและของแท้นะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับเอาหัวเลี้ยงโต๊ะตัวนี้ เดี๋ยวจะปล่อยมือแล้วครับโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเทมเทมเทม เออ
จะบ้าเหรอท่าน
นี่สูง สูงประมาณสองเมตรกว่าๆ นี่ไง เฉียบมาก โอ้โหปรบมือครับโชว์ชุดนี้ถือว่าสุดยอดไหมพอที่จะเรียกใครเข้ามาในวัดแล้วมาทำบุญได้ไหม
โอ้โหมหาศาลค่ะ